บลูทูธบ้าอะไร 990 บาทกับ ID ตัวนี้เลยครับ แหมสวยจริงๆเลย วันนี้เอามาดูนี่มีสีเขียว สีม่วง สีดำคาร์บอน และสีชมพู และนี่สีม่วงอีกหนึ่งเฉด เรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห990 นี่ดูสีดูสี เป็นไงเฟี้ยวไหมโอ้โหสีม่วงเป็นไงมาดูสีนี้สีนี้อันนี้สีอะไรวะ สีชมพู สายหวานสายหวานสีชมพู และนี่สีคาร์บอนเป็นไง สีคาร์บอน นี่สีม่วง แต่คนละม่วงนะ มันจะมีสองม่วงเห็นไหมโอ้โหแจ่มๆ และสุดท้าย สีเขียวเหนียวซับ บอกได้เลยว่าสวยสุดๆ อือหืออุปกรณ์ภายในกล่องครับ มาดูกันว่าเขามีอะไรมาให้กันบ้าง มีแผ่นปิดนี่ตัวนี้ใส่กับบลูทูธอย่างนี้ โป๊ะนี่ อุปกรณ์มีสายชาร์จหนึ่งชุด และลำโพงขนาดใหญ่ นี่ บอกได้เลยว่าเสียงโคตรดีเบสโคตรแน่น ฟังเพลงได้นานถึง 30 กว่าชั่วโมง ประมาณ 35 เขาเคลมมานะ standby ได้ 200 ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำแบบ IP 6อะ IP 6อะ เออ ก็คือแบบกันน้ำสุดฤทธิ์สุดเดชสำหรับใครที่อยากได้บลูทูธราคาประหยัดเพียง 990 บาท กับบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะ แบบนี้ อื้อหือแจ่มๆนี้สีคาร์บอน บอกได้เลยว่าโคตรสวยนี่ ภายในมีมาให้ครบนะ มีสายชาร์จมีให้ทุกกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไร มีไมค์มาให้ด้วยนะครับ มันเป็นไมค์ในตัวนะ ไมค์ในตัวหมายถึงว่าไมค์มันจะอยู่ในตัวเดียวกับหูฟัง เพราะฉะนั้น รับเสียงได้ชัดเจนแน่นอน เพราะว่าเป็นไมค์ซ้ายขวานะครับ ใครที่อยากได้ครับ 990 บาทกับบลูทูธติดหมวกกันน็อกเท่านั้นเอง แจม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 นี่ 990 นี่สีม่วง จัดไปครับ 0616163261 นะครับ มีการรับประกันหลังการขาย มีกันน้ำนะ มีสีม่วงนะ รหัสเป็น Moto A2 นะครับ จากค่าย ID 221 ชอบสีนี้มาก สีเขียว เหนียวซับ ดู สวยจริงสีเขียวนะน่าโอเคครับ 990 บาทกับบลูทูธแบบนี้ มีที่สปีด800เหลือเพียง 1 2 5 6 7 7 เครื่อง ใครอยากได้รีบเลยครับ